หลวงปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโต อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู หลวงปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโต สถานะเดิมชื่อบุญเพ็ง นามสกุลจันได เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บ้านศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เป็นบุตรนายคูณและนางมาเสาะแสวง หลวงปู่เกิดในครอบครัวชาวนา ซึ่งมีวิถีชีวิตตามประสาชาวชนบทอีสาน หลังจากที่หลวงปู่เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว ได้ออกบวชเป็นตาผ้าขาว ในศิษย์ของท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ต่อมาได้บวชเณรในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โดยมีพระครูวิจิตตวิโสธนาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นสามเณรบุญเพ็งก็เข้าถวายตัวเป็นลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต อยู่ศึกษาธรรมรับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นเวลาสี่ปีจนลุวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
เราได้เข้าไปอยู่เป็นสามเณรน้อยปฏิบัติหลวงปู่มั่น เต็มเต็มสี่ปีโดยไม่ได้ไปจากที่ไหนเลยกับท่านอาจารย์วันอาจารย์มหาบัวกำกับอยู่นั่นแหละกับหลวงปู่มั่นเป็นเขียงให้ท่านเหยียบเป็นเขียงให้ท่านสับท่านจะสับไป มอบกายถวายชีวิตเวลาหลวงปู่มั่น ด่าเวลาหลวงปู่มั่นดุเวลาหลวงปู่มั่นเทศหนักๆเราดีใจโอ้ยท่านช่วยเราท่านช่วย ตีกิเลสเราท่านช่วยไล่กิเลสเรา ท่านไม่อยากให้เราอยู่กับกิเลส ดีใจเวลาท่านเทศดูดูถึงใจเลย มีจิตใจเข้มแข็งองอาจกล้าหาญความความเพียร ถ้าท่านเทศ อ่อยอ่อยเทศอย่างนั้นนี่ไม่ถึงใจ เพราะว่ากิเลสมันหนักกิเลสมันต้องอาศัย เครื่องมือตีให้หนักแน่น เพราะฉะนั้นแหละ อยู่กับหลวงปู่มั่นได้กำไรได้กำไรในชีวิตเห็นชีวิตมีประโยชน์ท่านไม่ให้ประมาทเราประมาทนิดหน่อยเท่านั้นท่านเตือนเลยทีเดียว ท่านรู้ วาระจิตใจของศิษยานุศิษย์คนไหนเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่อย่างนี้ท่านรู้หมดท่านจะเรียกไปเตือนทีละองค์ละองค์ท่านต้องทำอย่างนั้นท่านต้องปฏิบัติอย่างนั้นท่านจึงจะได้ท่านไปติดอยู่นั้นไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นท่านจะเรียกเข้าไป เฉพาะหน้าแสดงให้ได้ยินได้ฟังเราก็แก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเพื่อคันอยู่ที่ไหนเกาที่นั่นเนี่ย ไม่ใช่เกาสุ่มสี่สุ่มห้าเกาสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ถูกคันที่ไหนเกาที่นั่นมันถูกหลวงปู่มั่นท่านมีนโยบาย ที่จะสอนลูกศิษย์ลูกหาเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาที่ไปฟังเทศน์ไปฟังธรรมไปปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นแล้วย่อม ได้ธรรมะเป็นอันมากมีลูกศิษย์ลูกหาเผยแพร่ไปทั่วประเทศ
ท่านได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยท่านพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในวันนั้นท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานน้อมกายถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาคุณพระรัตนตรัยและน้อมบูชาคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตตลอดชีวิต
ในคราวอาตมาที่บวชใหม่ได้ยินข่าวข่าว ว่าหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน ต่อมา เราก็คอยสังเกตเหตุการณ์ ที่จะรู้จัก และสืบถามเสาะแสวงหา พระอาจารย์ทั้งสองอยู่ ก็ปรากฏมีลูกศิษย์ท่านองค์หนึ่ง ที่เคยไปจำพรรษาอยู่ที่ที่บ้านหนองผือ ได้ลงไปทางจังหวัดอุบลทางยโสธร พอดีเราไปพบก็ได้ไต่ถาม ถึงเรื่องการปฏิบัติต่างๆของท่าน ท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าหลวงปู่มั่น อยู่ที่จังหวัดสกลนครที่อยู่ของท่านอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรลึก ต้องเข้าไป ผ่านดงผ่านป่าผ่านภูผ่านเขาจึงจะไปเจอท่าน เพราะฉะนั้น เมื่อเราถามแล้วเราก็เกิดความเลื่อมใส อยากจะไปปฏิบัติ แต่ท่านก็บอกว่าการที่จะไปอยู่กับหลวงปู่มั่นนั้น จะต้องฝึกฝนจะต้องอบรม ในกฎกติการะเบียบการปฏิบัติให้ถูกต้อง จึงจะไปอยู่กับท่านได้ เราก็อาศัย ขอร้องท่านในฝึกฝนการปฏิบัติ ในการที่จะไปอยู่กับหลวงปู่มั่นจะต้องปฏิบัติอย่างไร จะตื่นเวลาเท่าไรทำอะไรบ้าง ท่านก็สอนให้เรา ฝึกให้เราปฏิบัติ โดยถูกต้องแล้ว ต่อมาเราก็ได้เวลาก็ออกเดินทาง ท่านก็เดินทางโดยเท้า เดินธุดงค์ในสมัยก่อนนั้น ใช้เวลา ถึงสิบห้าวัน เดินบุกป่าผ่าเขามาโดยลำดับ จึงไปถึงหลวงปู่ ที่อยู่หลวงปู่มั่น ที่บ้านหนองผือตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เมื่อ จะเข้าไปถึงหลวงปู่มั่น ท่านต้องให้พักอยู่ที่ ด่านก่อน เพื่อฝึกฝน เพื่อการแนะนำที่จะเข้าไปอยู่กับหลวงปู่มั่นจะต้องทำยังไง ปกติหลวงปู่มั่นนั้น ท่านจะเด็ดเดี่ยวองอาจกล้าหาญ ถ้าหากว่าลูกศิษย์คนไหนที่ ไปสามคนสี่คนนี่ท่านจะไม่รับ ท่านจะรับเฉพาะองค์ที่เด็ดเดี่ยวไปองค์เดียว พวกเราทั้งหลายก็ตกลงกันใครจะไปก่อนใครจะไปหลัง พอได้ตกลงกันแล้ว อาตมา ก็ตกลงไปเป็นองค์แรก เดินองค์เดียวไป ใช้เวลาเวลาหนึ่งวัน จึงไปถึงสถานที่ของหลวงปู่มั่นอยู่ ท่านก็มาต้อนรับ ท่านก็ถาม มาจากไหน มาจาก จังหวัดอะไร มากี่องค์ ท่านก็ถามหมด แล้วเราก็กราบ กราบ มอบกายถวายชีวิต ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของท่าน ท่านก็นั่งสักครู่หนึ่งพิจารณา ควรรับหรือไม่ควรรับ อย่างนี้เป็นต้น ท่านใช้เวลาประมาณสักห้านาทีท่านก็บอกว่า เออพอบอกได้สอนได้ ท่านก็รับ
จากนั้นได้ศึกษาอยู่ด้วยกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่สุดมาอยู่สนองงานสนองคุณในหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลามากกว่า สี่สิบสี่ ปี บำเพ็ญพร้อมทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ทั้งประโยชน์สุขร่วมกัน มีปณิธานธรรมกรรมฐานบำเพ็ญภาคเพียรจนบรรลุผลอันพึงใจอย่างสูงสุด
ช้างมันช้างมันนอนขวางอยู่ หลวงปู่มั่นเห็นแล้วเออนั่นน่ะทำไมเราจะไปได้ ตกลงปรึกษาหารือกันซะก่อน ทำยังไงเราที่จะไปได้ผ่านไม่ได้เนี่ย หลวงปู่มั่นออกความคิดว่าไปบอกมูเซอร์ไหม ไปบอกมูเซอร์ให้มาไล่ให้ พระก็ไปตามตามไปบอกมูเซอร์ มูเซอร์บอกว่าอืมกูก็กลัวเหมือนกันแหละ <laughs> กูก็กลัวเหมือนกันแหละ ไม่ไปเลย ทำว่ากลับมา กลับมาทำยังไงพวกเราจึงจะไปได้ถ้างั้นไม่มีทางไป เพราะว่า เขาใจลูกนี่สูงมาก จะต้องไปถอยหลังกลับไปขึ้นหลังเขาโอ้ใช้เวลานาน หลวงปู่ขาวเลยรับอามะ ก้าวกับผม จะขอไปพูดกับมันบางทีมันจะหลีกทางให้ เออเออลองดูลองดูเขาเออ หลวงปู่ขาวก็เจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ เพ่งเพ่งเข้าไปสู่หัวใจช้างเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ผูกกรรมผูกเวรเลยต่างคนต่างอยู่เถิดพวกเราก็ไปแสวงหาบุญเพ่ง เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ หลวงปู่ขาวเพ่งเมตตา พูดออกมาด้วยวาจาที่เต็มไปด้วยเมตตา พี่ชาย พี่ชายตัวใหญ่ตัวโต พี่ชายเนี่ยมีกำลังมาก ตัวก็ใหญ่ เวลานี้พวกน้องอยากจะ ไปเดินธุดงค์ทางโน้น ฝากเขาทางโน้น ขอให้พี่ชายจงเมตตาเถิดหลีกทางให้ด้วยเท่านั้นเอง มันคึกคักขึ้นมาเลยเอาหัวไปชนหินไว้ หลวงปู่มันบอกไปได้ไปได้เลย เลยไปได้ เนี่ย เมตตานี่เก่งมากเลย
หลวงปู่เป็นผู้มั่นคงหนักแน่นหลักแหลมในพระธรรมวินัย กอบด้วยศิลาจรวัตรอันงดงาม เจริญสุขด้วยเนกขัมมะปฏิบัติ สามารถรับการธุระภาระวัดถ้ำกลองเพลได้อย่างเคร่งครัด พัฒนาปกครองดูแลพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาในอานัต ให้สมัครสมานสามัคคีและประพฤติปฏิบัติอยู่ในพระธรรมวินัย มั่นคงกฎระเบียบต่างๆอย่างรัดกุมรอบคอบและมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่ศรัทธาปสาทะเลื่อมใส ของพุทธบริษัทโดยทั่วไปมาโดยลำดับจวบจนปัจจุบัน ในที่สุด หลวงปู่ได้ทำรงสมณคุณสมณธรรมได้อย่างงาม พร้อมสุขด้วยเหตุมีใจบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้ว ปฏิเวทหลักธรรมนี้เป็นประจักษ์พยานแล้วในกิตติคุณาประวัติเขมาภิรโตฤกษ์ของท่าน ตราบจนถึงอวสานกาละสังขาร เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่น สิริอายุ แปดสิบแปด ปี สี่ เดือน ห้า วัน หกสิบแปด พรรษา